โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้โหงานสถาปนิกห้าสิบเจ็ดนี่นะครับเดินนะครับเมื่อยจริงๆนะครับและระหว่างทางเนี่ยก็จะมี จุดที่เรียกว่ามานวดเพื่อสุขภาพนะคะพี่ขา <laughs> นี่นวดชั่วโมงหนึ่งกี่ตังเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอาชั่วโมงสองร้อยสี่สิบครึ่งชั่วโมงก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับก็ทำให้เราเดินไปมากๆก็มาผ่อนคลายกันได้นะครับนะฮะบูธก็อยู่ในบริเวณแถวแถวหลังนะครับและตรงนี้ครับขอบคุณมากนะครับคุณพี่เดี๋ยวจะมานวดแบบเต็มๆชั่วโมงนะครับ <laughs> เรากำลังจะเดินไปนะฮะ เจอบริษัทอีกหนึ่งบริษัทนะครับชื่อบริษัทซูโมโต้คอร์ปอเรชั่นครับบริษัทนี้ทำอะไรเดี๋ยวไปพบกับ เอ็ม ดี เขาเลยครับ <laughs> นะครับมาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โกครับครับผม
ครับครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
นี่คือคุณป๊อปนะครับเสกสมศักดิ์สุราลัยนะครับซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของ
ครับ ครับ
ซูโมโต้
ครับ
คอร์ปอเรชั่น
ครับ
นะอ่ะเล่านิดนึงว่าซูโมโต้ของเรานี่ประกอบธุรกิจอะไร
อ๋อครับผมครับบริษัทซูโมโต้คอร์ปอเรชั่นนะครับแล้วก็เป็นผู้นำเข้า
นะครับนะ ครับ
สินค้านะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับปั๊มน้ำระบบน้ำที่ใช้ในบ้าน
ครับ
นะครับ
อ่า
ตั้งแต่ระบบเล็กๆปั๊มเล็กๆที่ใช้กับบ้านบ้านทาวน์เฮาส์เป็นโฮมทาวน์นะครับ
อ่า ครับ ครับ
ไล่จนถึงระบบใหญ่ใหญ่ขึ้น
ระบบที่ใหญ่ขึ้น นี่คือต้นต้น
ที่
ของบริษัทที่ทำธุรกิจตัวนี้อยู่
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ ซูโมโต้คือบริษัทที่เอ่อนำเข้านี่นำเข้าไหมไม่ไม่ไม่ได้ไอ้ปั๊มนั้นไม่ได้ผลิตเอง
นำเข้านำเข้าครับ อ่าส่วนหนึ่งนำเข้าส่วนหนึ่งมาประกอบในนี้ก็มีครับ
อืมครับ อ๋อโอเคนะครับก็เป็น
ครับ
ผู้นำทางด้านปั๊มน้ำระบบน้ำต่างๆนะฮะอันนี้เราเชี่ยวชาญมากนะครับกี่ปีแล้วอายุ
ครับผม ครับครับ ครับผม ก็ถ้าตั้งแต่รุ่นคุณพ่อมาก็ร่วมสามสิบปี
อ่า อ่า สามสิบปีนะฮะอันนี้เป็นการถ่ายทอด
ครับผม
generation นะครับจากรุ่นพ่อ
ครับ ครับผม
พ่อทำปั๊มน้ำเลย
ครับ
เราเลยปั๊มซะอ้วนเลยนะ
เป็นตระกูลปั๊มเลยครับ
<laughs> นะครับอ่าซูโมโต้นะครับก็ขึ้นชื่อมากครับแบรนด์ตัวนี้นะฮะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ก็ติดอยู่ในนะ ผู้ใช้
ครับผมครับ
ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อ่ะทีนี้ป๊อปอยากจะแนะนำ
ครับผม
บูธของเราตั้งอยู่ที่ล็อกที่สามสิบสอง
ใช่ครับครับครับ
นะครับนะฮะเข้ามานะฮะสุดทางก็จะเห็นตรงนี้เลยนะฮะ
ครับ สุดซอยเลยครับผมสุดซอยครับ
สุดซอยเลยนะครับ คนก็เดินมาถึงนะไม่ใช่ไม่ถึงนะ
ครับผมครับ
นะฮะเดินกันโอ้โหวันนี้ก็เยอะ
ครับผม
นะฮะวันนี้ก็เยอะพรุ่งนี้มะรืนนี้ซึ่งเป็นสองวันสุดท้ายเตรียมตัวเต็มใจ
ครับ ครับผม ก็เตรียมรับมือเต็มที่เลยครับครับผมครับ
รับ รับมือเต็มที่เลยครับอ่ะ คุณป๊อปมีอะไรแนะนำครับในในช่วงนี้อ่าเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ก็ เบื้องต้นนะครับเราก็จะมีปั๊มอัตโนมัตินะครับตั้งแต่ตัวเล็กสุดสองร้อยวัตต์จนถึงวัตต์กลางๆประมาณห้าร้อยห้าสิบวัตต์อันนี้จะใช้ในบ้าน
นะครับ ครับ ครับ อืม อ่า
นะครับถ้าเป็นระบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็น
อ่า อ่าเดี๋ยวค่อยๆช้าๆนิดนึงจะได้ดูว่าอันนี้เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะ
ตรงนี้ อ๋อได้ได้ ครับ
แรงดันคงที่คุณภาพคุณภาพสูง
คงที่ ใช่ครับ
เรารับประกันถึงสิบปีด้วยกันนะครับ
มอเตอร์ครับสิบปีครับผมตัวปั๊มสองปี
มอเตอร์สิบปีนะฮะ ตัวปั๊มสองปี
ครับผม
มันความแรงมันเป็นยังไงตัวนี้ประมาณนี้
โอ้ตัวนี้ครับแรงกระฉูดครับผมหายโหดเปิดได้ครับ
หายห่วง อ่าเปิดให้ดูนิดนึงครับ นะฮะ
นะครับ
อันนี้เราเซ็ตไว้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้จะเป็นตัวสองร้อยห้าสิบวัตต์ครับผม
ตัวนี้กี่วัตต์ตัวนี้สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
อ่า ทั้งสี่อันนี้จะเป็นตัวนี้ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเลยนะฮะ
ครับ
นี่ใช้อันนี้ใช้น้ำจากตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ปั๊มขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วก็เปิดมานะครับ
ใช่อันนี้เราจำลองให้ชมครับผมว่าเปิดพร้อมกันหลายๆก๊อกแรงดันก็ยังคงที่สม่ำเสมอ
อืมครับ ก็ยังคงที่อยู่นะฮะ
ครับ
สม่ำเสมอเลย
ครับ
บ้านพักอาศัยสองชั้นนี่โอเคไหม
สบายครับ
สองชั้นพื้นที่สักสองร้อยตารางเมตรอะไรเงี้ย
สองชั้น พอสบายมาก
นะสักร้อยตารางสองสองร้อยตารางวาใช้ได้ใช้ตัวเล็กๆตัวเดียว
ครับผม สบาย ครับ ครับผม
หรือ
ครับ
เอ๊ะหน้าตาคุณก็ เก็บง่ายนะ
เก็บง่ายครับคอมแพค
ห้องใต้บันไดหรือ
ครับผม
ใต้ซิงค์ใต้อะไรเงี้ยสามารถเก็บได้เลยนะครับคอมแพคมากนะครับติดตั้งก็ง่ายนะฮะ
ใช่ ครับ ครับผม
นะครับอืม
ครับ
ตัวนี้เราวัดให้ดูเลยใช่ไหมความดัน
ใช่แล้วมี pressure gauge ให้ดูเลยว่ามันมันตัดที่เท่าไหร่ครับผม
อ่า อืมอืม อืม ราคาสนนราคา
ราคาก็
น่าสนใจไหม
โอ้น่าสนใจมากครับ ในงานนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ
นะฮะ
ราคาเริ่มต้นที่ไม่ถึง
ครับ
ห้าพัน บาท
ตัวเล็กๆตัวนี้ไม่ถึง ห้าพัน บาท
ไม่ถึง ห้าพันบาท
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับกับการใช่กับการรับประกัน
อ่าหย่อนไปสิบบาท สบายมาก
สิบ ปีครับคุ้มแสนคุ้มครับผม
โอ้ถือว่าคุ้มมากนะฮะตัวนี้สำหรับบ้านพักอาศัยทั่วๆไปนะฮะ
ครับผม
ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะฮะตึกแถว
ครับ ตึกแถวได้ครับ
ตึกแถวสบายเลยนะโอ้โหนี่ต้องเรียกใช้นะฮะถ้าเปลี่ยนใหม่นี่สมูโต้นะครับมาตัวใหญ่ขึ้นครับท่านผู้ชมครับ
ได้ครับผมครับ ครับ ครับผม
ตัวใหญ่ขึ้นนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งตัว
ครับ
อันนี้เหมาะที่จะใช้งานอะไร
อัน อันนี้จะเป็นระบบที่มีถังแรงดันนะครับถังแรงดันเนี่ยจะช่วยเก็บน้ำ
ครับครับ
เอาไว้สำรองในขณะที่ปั๊มยังไม่ทำงาน
อ่า มีถังแรงดันเก็บไว้ก่อนใช่ไหมอ่า
ใช่ครับอันตัวขาวๆนี่คือถังแรงดัน
อ๋อนี่คือถังถังแรง
ใช่ครับใช่ครับ
แรงดัน
ใช่ครับหลังจากที่ปั๊มมันตัดไปแล้วเนี่ยหมายถึงทำงานเรียบร้อยเนี่ย
อืม ครับ
น้ำจะเก็บอยู่ในถังแรงดัน
ครับ
นะครับ
ครับ
ขณะที่เราเปิดน้ำเนี่ยเขาจะเอาน้ำจากในถังแรงดันไปใช้ก่อน
ไปใช้ก่อน
ก่อนที่ปั๊มจะรัน เพราะฉะนั้นมันจะช่วยประหยัดพลังงาน
อ๋อ อืมอืม
ครับมันจะไม่ไม่ทำงานทุกครั้งที่เราเปิดเปิดน้ำครับ
เปิดปิด ไม่กระชาก
ไม่กระชาก
คือเอาน้ำในถังเนี้ย
ไปใช้ก่อน
ก็ประมาณที่เรา cooler ที่กินเนี่ยนะฮะนะฮะ
ก็ประมาณสักแปดลิตร
แปดแปดลิตรแปดลิตรได้นะเอาไปใช้ก่อน
ครับผมเอาไปใช้ก่อน ครับผม
หมุนไปแล้วน้ำก็จะเสริมเข้ามาในในนี้
หมุนไป ก็ใช่ครับ ก็จะเติมกลับไปในนี้ครับ
โอเคครับลองดูนะฮะ
ลองลองดูประสิทธิภาพครับผม
แรงยิ่งขึ้นครับอ่านะฮะนี่ตัวเดียวไหม
นี่ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวนะใช้ตัวเดียวนะการ
ครับ
test ของเราตัวเดียวครับ ก๊อกไม่ว่าจะหัวขนาดไหนนะครับจะเป็น bubble จะเป็นก๊อกธรรมดา แรงดันนี่คงที่เลย
คงที่ครับผมครับ
อ่า นี่ดึงได้ถึงกี่ชั้นเนี่ย
ตอนนี้ก็
ก๊อก
สามชั้นสี่ชั้นใช้ได้หมดครับ
work ได้เลยนะตามนั้นนี่ติดอยู่ชั้นล่างชั้นเดียว
ครับผม ติดอยู่ชั้นล่างครับ
มันก็จะดันขึ้นไปนะมีถังแรงดันไว้เก็บนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
เก็บน้ำสต็อกไว้
ครับ
ไม่ให้น้ำมันกระชากนะฮะ
ครับผม
ในช่วงแรกนะครับ
ครับ
วัดให้ดูเลยนะฮะ
ครับ
นะครับ ตัวเดียวก็คุ้มไหมคุณป๊อปตัวเดียวก็ยังคุ้มนะฮะในงานก็มีโปรโมชั่นเหมือนกัน
ครับ ใช่ ใช่ครับมีโปรโมชั่นครับ
นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นครับครับผม
ไม่ถึงหมื่นนะครับราคาก็เหมาะสม
ใช่
รับประกันเช่นเดิม
เช่นเดิมครับ มอเตอร์สิบปีครับตัวปั๊มสองปีครับ
สิบปีครับ เอ๊ะเราอย่างนี้เรา service เวลาไปติดตั้งให้เขาด้วยไหม
อ๋อมีครับช่วงช่วงนี้ช่วงในงานสถาปนิกกันนะครับเราจะมีบริการติดตั้งให้ถึงบ้านเลย
มีมีบริการ ครับ ครับผม ถึงบ้านเลยนะฮะอืม
ครับผม โดยราคานี้รวมค่าติดตั้งให้เสร็จเลย
อ่ายกไปเลยนะ
ครับ
บ้านคุณมีปัญหาปั๊มเก่าไม่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเนี่ย
ไม่เราก็ไปเปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ
อืมนะฮะเดินท่งเดินท่อให้นะอีกนิดหน่อยนะ
ครับผม ครับ
นะครับโอเคครับนี่คือ
ครับ ต่อไปครับ
คือตัวกลาง
ตัวกลาง
มีไซส์เล็กไซส์กลางนะครับมาตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
นะฮะ
ต่อมาก็จะเริ่มเริ่มใหญ่ขึ้น
โอ้นี่นี่ big brother เลยนะ
นะครับ Big Brother ครับ
นี่นี่หุ่นเหมือนคุณเลยนะ
ครับ
<laughs> ถังใบนี้นะครับ
ครับ
คุณป๊อปนะครับ
ตอนนี้ก็จะเริ่มเริ่มใหญ่ขึ้นครับผม
อ่า อ่าตัวนี้เป็นยังไงครับ
ตัวนี้มันจะมี
อันนี้เหมาะสำหรับ
สำหรับอพาร์ตเมนต์
ผมว่าอาคารที่ขนาดใหญ่มากขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับอืมเป็นปั๊มผมดูแล้วเนี่ย อันนี้ก็ถังแรงแรงดันเหมือนกันไหม
ถังแรงดันครับผม
นั่นถังแรงดันเหมือนกัน
ใช่จะสังเกตว่าขนาดถังแรงดันจะใหญ่
นะครับ จะใหญ่ขึ้นอีกหน่อยนะครับ
ครับเพราะว่าเขาจะใช้ปริมาณน้ำมากขึ้น
อืม
นะครับก็จะเหมาะสำหรับสปารีสอร์ทหรือว่าอพาร์ตเมนต์ที่ต้องการใช้น้ำเยอะๆ
อ่า อืม
ครับ
ตัวเดียวก็ได้ใช่ไหม
ตัวเดียวก็ได้ครับ
นะสมมติอพาร์ตเมนต์สักประมาณ สามสิบสี่สิบ ห้อง
สามสิบสี่สิบห้องเราก็จะใช้เซตนี้ได้
ใช้เซตนี้ได้นะเซตนี้นะฮะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ทำไมต้องมีสองตัว
สองตัวเนี่ยมันมันจะทำงานสลับกัน
อ่า อ๋อสลับกัน
ครับผมในกรณีที่ตัวหนึ่งทำตัวหนึ่งหยุดครั้งต่อไปตัวหนึ่งจะทำตัวหนึ่งหยุด
อืม ตัวนี้ทำตัวนี้หยุด
ครับ
มันเราเซตไว้เลย
เซตไปแล้วครับ
เป็น automatic เลยนะครับ
แล้วถ้าใช้พร้อมกันเยอะๆสามารถทำพร้อมกันเลยครับสองตัว
โอ้โห
อ่า
ถ้าต้องการคือลูกบ้านอยู่กันเยอะ
ใช่ ใช่
สองตัวเลย
ก็สองตัวเลยช่วงกลับมาโอ้อากาศร้อนต้องการอาบน้ำ
นะฮะอืม อาบน้ำเลยมาพร้อมกันเลย
ก็ทำสองตัวเลย
ช่วงทุ่มสองทุ่มเนี่ยนะเข้าถึงบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ ครับผมครับ
เซ็ตให้เลยนะครับ
ครับ
นี่ก็คือ ไอ้นี่คือตัวมอเตอร์เขาใช่ไหม
เป็นชุด อันนี้คือตัวตัวปั๊มครับ
ตัวปั๊มตัว
อันนี้ตัวถังแรงดัน
นี่ถังแรงดันนี่ตัวปั๊ม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ อืม
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ตัดต่ออัตโนมัติ
ครับ
ครับ
อืม ยกตัวอย่างน้ำเข้าตรงไหนอย่างนี้ง่ายๆน้ำเข้า
น้ำเข้าส่วนใหญ่จะเข้าด้านหน้า
น้ำเข้าจากจากท่อน้ำ
จาก จากถังเก็บน้ำ
ถังเก็บน้ำก่อน
ก็จะดูดเข้ามาเข้า
ดูดเข้ามานี่นะฮะ
ครับผม
แล้วก็
แล้วก็มาออกตรงนี้
หมุนเวียนอยู่นี่นะฮะ
ออกครับผม
ออกนี่
ครับ
แล้วก็ต่อเข้าไปใช้
ต่อเข้าไปในบ้าน
ในบ้านนะครับนี่ก็คือตัวที่ระบบใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้ service ให้แน่นอน
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วพวกนี้ต้องต้องใช้ช่างที่มีมีความชำนาญครับ
นะฮะเวลา ความชำนาญ ความชำนาญสูงนะครับครับนี่ก็คือ
ครับ ครับ
เรื่องของประสบการณ์ของปั๊มน้ำซึ่งอยู่ใน
อยู่ในสายอยู่ในสายงานสายเลือดเลยครับ
สายงานอยู่แล้วโดยตรง อยู่ในสายเลือดโดยตรงนะครับแต่วันนี้ที่อยากจะนำเสนอครับ
ครับ ครับ
ตัว Smart Line ตัวนี้ผมว่าเท่มากตามผมมาครับทางนี้ครับฮะนี่ลูกค้ากำลังชมกันอยู่เลยคุณป๊อปนะฮะ
ครับผม ครับ
Smart Line คืออะไร Smart Line คืออะไรนี่ครับมีลูกค้าสนใจกันอยู่เยอะนะครับท่านชมเป็นก่อนได้นะครับนะฮะ